สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเต่าซูคาต้าค่ะ หรือเต่าเดือยแอฟริกา เต่าบกขนาดใหญ่ยักษ์อันดับสามของโลก รองจากเต่ากาลาปากอส แล้วก็เต่าอาดาบ้าค่ะ ถิ่นกำเนิดของเขาเนี่ยอยู่ที่ขอบทะเลทรายซาฮาราแอฟริกาตะวันตกจนถึงแอฟริกาตะวันออกเลยค่ะ โดยมีขนาดตัวเนี่ยใหญ่ได้มากกว่า สามสิบหก นิ้ว แล้วก็น้ำหนักเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะคะ ที่สำคัญของการเลี้ยงเต่าคืออะไร อายุยืนมากกว่า หนึ่งร้อย ปีเลยค่ะ ส่วนอาหารหลักนะคะ ของเขาคือหญ้าผักผลไม้หรือว่าพวกดอกไม้นะคะ พวกกระบองเพชรเนี่ยที่ขึ้นจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เพื่อนๆเนี่ยถามกันมาว่าเต่าเขากินอะไรในสวนคะ เห็นมีแต่กระบองเพชรที่มีหนามเต็มไปหมดเลย นุชอยากจะบอกว่าใจแอนนะคะ เขาไม่ได้กินกระบองเพชรที่นุชจัดสวนไว้ที่เห็นหนามเยอะๆเนี่ยเขาไม่ได้กินนะคะ ก็คือเป็นสวนที่จำลองให้เขาเอาไว้อยู่ เขามีบ้านอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วส่วนเรื่องการกินเนี่ยเขาออกไปหากินหญ้าตรงที่อื่นที่มีหญ้าขึ้นนะคะ ส่วนลูกกระบองเพชรที่เวลาเขาสุกเนี่ยผลเขาหล่นลงมาข้างล่าง เขาไม่ต้องปีนขึ้นต้นที่มีหนามเพื่อไปกินลูกข้างบนนะคะ ผลสุกเขาจะหล่นลงมาข้างล่างเองค่ะ เขาก็แค่กินตรงนั้นค่ะ แล้วก็ใบที่มีหนามเนี่ยบางต้นกระบองเพชรมีหนามใช่ไหมคะ ถามว่าเขากินได้ไหมเขากินได้นะคะ เพราะว่าปากเขาอะแข็งแรงมาก บ้านเกิดเขาเนี่ยไม่มีหญ้าสดเหมือนบ้านเราใช่ไหมคะ เขาเลยต้องกินกระบองเพชรค่ะ เพื่อที่จะเอาตัวรอดณตอนนั้น แต่ถามว่าถ้ามีระหว่างหญ้าสดกับกระบองเพชรเนี่ยเขาเลือกอะไรเขาก็ต้องเลือกกินหญ้าอยู่ดีค่ะ เพราะว่ากินง่ายกว่า แล้วก็รสชาติน่าจะดีกว่ากระบองเพชรแน่นอนค่ะ นุชเลี้ยงใจแอนมาเนาะตั้งแต่ขนาดตัว สาม นิ้วครึ่งถึง สี่ นิ้วนะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย สิบสี่ นิ้วแล้ว การเลี้ยงของนุชเนี่ยเป็นเลี้ยงแบบธรรมดามากเลยนะคะ แต่ว่าจะเน้นเรื่องการกินแล้วก็การจับเขาตากแดดเนาะ เพราะว่าจะทำให้ระบบการย่อยเขาเนี่ยดีขึ้น ถ้าเกิดเขายิ่งเดินเก่งเดินเยอะใช่ไหมคะ นั่นแหละจะทำให้สุขภาพเขาดีค่ะ เพราะว่าการกินเยอะของเขาแล้วถ้าเกิดเขาไม่เดินเนี่ยอาจจะเกิดแก๊สในกระเพาะได้อาหารที่ให้เขาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็จะเป็นอาหารเม็ดค่ะ เป็นหญ้านะคะ อัดเม็ดที่ต้องแช่น้ำให้กินนะคะ แล้วก็พาไปตากแดดทุกวัน ต้องแช่น้ำทุกวัน แต่ให้อาหารแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ แล้วก็ไม่เคยใช้ไฟกกเลยนะคะ ไม่ว่าจะหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาว เพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่ ไม่ได้หนาวขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ฝนตกอะไรมากมายจนมีปัญหาเรื่องการที่จะไม่มีแดดเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดบ้านเพื่อนๆเนี่ยมีปัญหาเรื่องแดดฝนภาคเหนือหรือว่าภาคใต้เนี่ยค่ะ อาจจะต้องมีการใช้ไฟร่วมด้วยนะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยแข็งแรง ใจแอนนะคะ ถือเป็นเต่าที่ค่อนข้างฉลาดหมายถึงว่าเต่าซูคาต้าเนี่ยทุกตัวถ้าเกิดเราเลี้ยงเขาแต่เล็กเนี่ยเหมือนสัตว์เลี้ยงเลยค่ะ ก็คือว่าเขาจะจำเสียงเราได้ เวลาเราเรียกเขาเงี้ย หรือว่าเสียงเวลาเราเดินอ่ะเขาได้ยิน เขาก็จะมาหาเลยค่ะ เพราะคิดว่าเราอาจจะให้อะไรเขากินแน่นอนนะคะ ถึงเขาไม่มีใบหูเหมือนเราเนาะ แต่ว่าเขาได้ยินนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำไว้เลยสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงเต่าซูคาต้านะคะ นุชอยากให้นึกถึงเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ เวลาพาเขาไปหาหมอเนี่ย คือต่อให้เขาจะไม่เป็นอะไรนะคะ แต่อย่างน้อยคือควรจะพาไปตรวจสุขภาพถ่ายโปรโตซัวบ้างนะคะ เพราะว่าเขากินอะไรบ้างเนี่ย เราก็ไม่รู้เนาะ มีสิ่งสกปรกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในร่างกาย อย่างน้อยก็คือต้องมีค่าใช้จ่ายสำหรับการดูแลรักษาเบื้องต้นไว้บ้างนะ ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องนี้เนี่ย นุชไม่แนะนำให้เลี้ยงสัตว์นะคะ พวกนี้เพราะว่าอายุเขายืนยาวเป็นร้อยๆปีคือยาวกว่าเราไปอีกนะคะ ยังไงเราก็ต้องดูแลเขาให้เต็มที่เนาะ ถ้าเกิดค่าใช้จ่ายเวลาเขาป่วยขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันก็จะสูงมากกว่าสัตว์ทั่วไป เพราะว่าเขาเป็นสัตว์พิเศษนะคะ เป็นพวก exotic pet ค่าใช้จ่าย ค่ารักษา ค่าหมอเนี่ยจะแพงกว่าสัตว์ทั่วไปเหมือนหมาแมวอะไรอย่างนี้นะคะ อยากให้คำนึงถึงตรงนี้ด้วย แล้วการสังเกตสัตว์ของเรานะคะ ถ้าเป็นสัตว์ประเภทเต่าเนี่ยค่ะ เวลาเขาป่วยนะคะ เขาจะไม่ได้แสดงออกมาทันทีเลย กว่าเราจะเห็นนะคะว่าเขาแสดงอาการเนี่ย คือเขาจะเป็นหนักมากแล้ว คือหมั่นเช็คจากภายนอกเลย คือเรื่องการกิน การถ่ายนะคะ ก็คือเช็คเอ่อขี้เขาอะค่ะ นั่นแหละว่ามีอะไรออกมาบ้าง ถ่ายไหม จากเคยถ่ายทุกวันเนี่ย แล้วทุกวันเนี้ยยังถ่ายอยู่ไหม กินไหม นอนเยอะ หรือมีก้อนสีขาวๆเป็นยูริกออกมาอะไรแบบเนี้ย อะไรที่มันไม่ปกติอะค่ะ คือควรจะรีบไปหาหมอเนาะ บางทีเรารักษาเราไม่ใช่หมอเราดูไม่ออกอะ แต่เราเห็นความผิดปกติแล้วอยากให้รีบพาไปเช็คก่อนค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่จะพาไปหาหมอเนี่ย ทุกอย่างมันจะมีค่าใช้จ่าย อยากให้คิดถึงตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะ จะได้มีความสุขในการเลี้ยงเนาะ ตอนเด็กถ่ายภาพและคลิปใจแอนไว้เยอะเลย ก็คือพาไปเดินเล่นบ้าง แล้วก็ถ่ายตอนให้อาหาร ก็คือตอนเล็กจะให้แต่อาหารเม็ดล้วนเลยเนาะ โตขึ้นมาค่อยให้อย่างอื่นด้วย พาอาบน้ำตากแดดทุกวันมีเพื่อนชื่อเฮงเฮงค่ะ เป็นตะกรวด โตมาก็อยู่ตัวคนเดียวแล้วเนาะ ส่วนอันนี้เป็นใจแอนตอนหัดอยู่ข้างนอก อยู่กับธรรมชาติครั้งแรก ขุดหลุมอยู่ใต้ดินลูกรัง สภาพก็ประมาณนี้เลยค่ะ แดงแป๊ด ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันมา สวัสดีค่ะ